สวัสดีครับ มันคิดว่าเขาจะไม่ตอบโต้ พี่ช่างตั้มระวังโดนยิงนะ อยู่มืดๆ <laughs> อันนี้เราอยู่ในฐานที่มั่นนะ อยู่ในหลุมหลบภัยนะครับ ตอนนี้นะ เราอยู่ในหลุมหลบภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดนเขมรดำยิงมานะครับ <laughs> เราอยู่ในฐานที่มั่นนะครับ อยู่ในหลุมหลบภัยเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะ เขมรดำนะครับ มันเล่นของอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> มันเล่นคุณไสยอีกแล้วครับนะ นะครับ กูว่านี่ไม่รอดถึงวันที่ 13 แน่นอน กูว่านี่นะ อาการหนักแล้วครับทีนี้ ถ้าอะไรครับ ศาลโลกบอกว่ายกประโยชน์ให้กับจำเลยนี่มึงเอ้ย ทีนี้นะครับนะ เนอะ ศาลโลกจะว่ายังไงล่ะทีนี้ มึงจะยังไงล่ะทีนี้ นะครับ <coughs> สวัสดีครับนะ ถ้าวันนั้นล่ะครับ พี่น้อง FC ป้าวันดี สวัสดีครับ ถ้าวันนั้นนะครับ ศาลยกฟ้องขึ้นมานะ โอ้ บันเทิงเลยครับทีนี้ รอดูได้เลยครับ อาการจะเป็นยังไงล่ะทีนี้ ขนาดยังขนาดนี้ก็ยังขนาดนี้แล้วนะครับ ออกมาพูดอะไรครับ สร้างความเชื่อมั่น ความน่าเชื่อถือให้กับ FC ตัวเอง ตอนนี้อยู่ในหลุมหลบภัยนะครับ พี่น้อง FC นะ เราไม่มั่นใจกับเขมรนะครับ ตอนนี้นะ <laughs> อยู่มืดๆ ไปก่อนนะ นะครับนะ เขามายกหม้อไฟแล้วพี่หนูแดงนะ นะ เอาช่วยด้วยนะ ไปเอาหม้อไฟมาให้ด้วย <laughs> ไม่ได้จ่ายหม้อไฟเขา 2 เดือนแล้วนี่นะ ตอนนี้ก็มืดตึ๊บ <laughs> เป็นยังไงล่ะทีนี้ พอไม่มีเพื่อนไปเล่นด้วยเป็นยังไงล่ะ รู้ไหมล่ะทีนี้ รู้ไหมว่าตุ๊กตาหายไปได้ยังไง มีคนเป็นหูเป็นตาให้ไหมล่ะ ฮะ นะ มีคนเป็นหูเป็นตาให้ไหม พี่เพียงฟ้า สวัสดีครับ เป็นยังไงล่ะ อ้าว ของผู้ลางคนไปประกาศเนาะ มาหลิ้นนำมันแหน่เด้อ ไปหลิ้นนำมันแหน่เด้อ มันเลี้ยงน้องอยู่เฮือนเด้อ บ่ได้อยู่เฮือนเด้อ มื้อนี้เด้อ สูอยากกินหยังก็กินโลดเด้อ อยู่ในหม้อนั่นล่ะ ข้าวก็อยู่ในติ๊บนั่นล่ะ มาม่าก็มี พากันกินโลดเด้อ แล้ววันใดวันหนึ่งก็ออกมาพูด ออกมาประจาน ออกมาประณามเขา เบิ่ง เบิ่งเอา เบิ่งเอา สู เบิ่งแน่ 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 <laughs> ลูกมันสองคนเนี่ยบ่มีปัญญาเลี้ยง พู้น พู้น เอาให้ผู้นั้นผู้นี้เลี้ยงพู้นน่ะ มากินข้าวเฮือนเขาพู้นน่ะ อ้าว ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ ถ้าเขารู้แบบนั้นน่ะ เขาบ่ไปดอก ก็เป็นเครือญาติกันใช่ไหม คนบ้านเราเด็กๆ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ อยู่บ้านดูแลพี่ ดูแลน้องพี่เหมือนแม่ อ๋อ เพื่อนจริงทุกอย่าง นะครับ พี่ก็ดูแลให้นะครับ พี่น้อง FC นะ แต่ตัวเองไปอะไรทีนี้ ไปกับสามีครับทีนี้ ไปกับสามีไงครับนะ ไปตลอดทีนี้ เอากดไลค์ด้วยนะครับ ไปตลอดครับพี่น้อง <coughs> ไปตลอด พี่น้องสวัสดีครับ จนอะไรครับ จนลูกนะเรียกพี่อะไรครับ พี่สาวนะว่าอะไรนะ ว่าแม่นะครับ เพราะอะไรไม่มีเวลาอยู่ ตอนนี้ก็อะไรครับ แม่นอกไส้ก็ออกมาพูดว่า มันก็สมควรแหละที่เขาเลิกกับไอ้หนุ่มคูโบต้า เพราะมันไม่ทำการทำงานอะไร เห็นไหมลูกสาวกู ขายของไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลย มันก็สมควรที่เขาเลิกนะ เห็นไหมล่ะ มันบอกว่าแม่นอกไส้มันบอกว่าอะไร ไอ้หนุ่มคูโบต้าเนี่ยไม่ทำการทำงาน เอ้า มันก็ไปหลกกล้าไปดำนาอยู่เด้ มันก็ไปกรีดยงกรีดยางอยู่เด้ แม่นบ่ครับพี่น้อง FC นะ <coughs> มันเป็นแบบนั้น <coughs> ไปใส่ร้ายป้ายสีมันอีกทีนี้ เห็นไหม ว่ามันไม่ทำการทำงาน ไม่ทำนั่นทำนี่ อยากให้ลูกมันเป็นคนดี โอ้ย ตายแล้ว อยากให้ไอ้หนุ่มคูโบต้าเนี่ยเป็นคนเลว โอ้ สมองมึงคิดได้ยังไงนะ มาถามก่อนที่ชาวบงชาวบ้านเขาจะว่ายังไง เมื่อก่อนถ้าไม่มีไอ้หนุ่มคูโบต้า มึงจะมีถึงทุกวันนี้เหรอ ใช่ไหมล่ะ นี่แหละครับ การบิดเบือน การบิดเบือนความจริง พูดไม่เป็นความจริง มันดีคักน้อย ดีคักแล้วครับพี่น้อง FC ดีคัก ไม่มีใครสู้มันหรอก เรื่องความดีน่ะนะ ไปเป็นเพื่อนกันนางก็ นะครับ พี่น้อง FC เห็นไหมล่ะ มันบอกว่ามันไม่ทำการทำงานอะไรนะครับ <coughs> ผัวหาเงินมาให้มันเล่นไฮโล เอ้า ก็เท่านั้นแหละเวียกเนาะ แม่นบ่พี่น้อง FC นะ นึ่งข้าวนึ่งไหมล่ะ ไม่ได้นึ่ง ใครเป็นคนทำล่ะ อดีตสามี ใช่ไหมล่ะ อดีตสามีเป็นคนทำให้นะครับ พี่น้อง FC เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เห็นไหม ความจริงมันก็เป็นแบบนี้ไงนะครับ <coughs> ยิ่งใกล้วันก็ยิ่งดิ้นแหละครับ ยิ่งทำให้สังคม ยิ่งให้ทุกคนตาสว่างทีนี้ พี่ซิตี้สวัสดีครับ ยิ่งให้ทุกคนตาสว่างนะครับ เป็นยังไงล่ะ เขาสวนกลับเป็นยังไงล่ะทีนี้นะ เขาเลี้ยงลูกไม่ดีก็ไอ้ลูกเขาก็ได้เกรด 4 ทุกตัวอยู่นะครับ พี่น้อง FC เห็นไหมล่ะ ได้เกรด 4 ทุกตัวนะ เขาพูดแบบนั้นนะครับ ไอ้คนที่เลี้ยงลูกดีน่ะ เอ้า คือไปจั่งซั้นล่ะ คือได้ลูกเขยแล้วล่ะบัดนี้ <laughs> โอ้ยตายนะครับ พี่น้อง FC ไม่อยากจะเชื่อนะครับนะ <laughs> คือเป็นจั่งซั้นล่ะ ลูกไม้มันหล่นไม่ไกลต้นนะครับ ทีนี้ <coughs> เห็นไหม มืดไฟดับ เขามายกหม้อแล้ว <laughs> ไฟดับ ไฟดับนะครับ ตอนนี้นะครับ ด่าผัว แต่เขาไม่อยากพูดถึงมันเลย เสนียด ใช่ เขาไม่อยากพูดนะ เขาก็ทำคอนเทนต์ของเขาไป เลี้ยงดีมีผัวไว เลี้ยงดีมีผัวไวนั่นน่ะ เลี้ยงดี นะครับ พี่น้อง FC <laughs> เลี้ยงดีมีผัวไวนะครับ พี่น้อง FC นะ เพราะอะไร เปิดตัวแล้ว ทีนี้เปิดตัวลูกเขยแล้วนะครับ <coughs> เด็กเขาคุยกันนะครับ เด็กเขาคุยกัน ชวนกันไปอะไรครับ ไปดูหนัง มันก็ยังห้ามนะครับ มันก็ยังห้าม มันยังเอามาพูด เอามาเป็นประเด็นให้ได้ เห็นไหมล่ะ นะครับ มันไม่แยกแยะไงครับ เรื่องของผู้ใหญ่ก็อะไรครับ เรื่องของผู้ใหญ่ไม่พูดนะครับเนาะ ไม่พูดให้เด็กฟังว่าเรื่องของผู้ใหญ่ก็คือเรื่องของผู้ใหญ่นะ แต่ไม่พูดไง <coughs> จะให้เขาเกลียดไปด้วยทีนี้นะ นะ มันเป็นแบบนี้ไงครับพี่น้อง FC สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วครับตอนนี้นะ สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว ไปแล้ว